Big Tech จีนกำลังจะเปลี่ยนไป ตอนนี้จีนไม่ได้สนับสนุน Soft Tech อีกต่อไป แต่ไม่ได้หมายความว่าจีนจะเลิกสนับสนุนเทคโนโลยี หรือสิ้นสุดยุครุ่งเรืองทางเทคโนโลยีของจีนค่ะ จีนกำลังหันหน้าไปสนับสนุน Hard Tech แทน Hard Tech ในที่นี้คืออะไรกันบ้าง แล้วทำไมจีนถึงเลือกใช้โมเดลแบบนี้ ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟังไลฟ์วันนี้ชวนทุกคนมาหาคำตอบกันกับดร.อาร์ม ตั้งนิรันดร ผู้อำนวยการศูนย์จีนศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ อาจารย์อาร์มสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณทีน่า สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ต้องบอกว่าเป็นบทความใหม่ล่าสุดของอาจารย์อาร์มนะคะ ที่เปิดประเด็นเรื่องของจีนจะเปลี่ยนทิศจาก Soft Tech มุ่งสู่ Hard Tech นะคะ หลังจากที่ปีที่แล้วเนี่ยนะคะ ถ้าใครติดตามข่าวจีนใช่ไหมคะอาจารย์อาร์มคะเราเนี่ยโอ้โห เรียกว่าแบบเกือบทุก2สัปดาห์จะต้องมีประเด็นว่าทางการจีนออกมาจัดการกับบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ตั้งแต่ต้นปียันปลายปีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นปีนี้เปิดปีมาอาจารย์อาร์มก็เลยบอกว่าเนี่ยคิดและว่าเดี๋ยวจีนน่าจะต้องปรับหมุดหมายใหม่นะคะ เลิก Soft Tech ไปมุ่งหน้าสู่ Hard Tech ตรงนี้มันคืออะไรในมุมมองของอาจารย์อาร์มอะไรที่ทำให้อาจารย์อาร์มคิดแบบนั้นคะ
คือคำถามใหญ่ของหลายคนเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็คือว่าจีนจัดการ Big Tech คือจีนจะเลิก tech หรือเปล่า เลิกสนใจ tech เลิกสนับสนุนภาคเทคโนโลยีนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนักวิเคราะห์ในจีนเนี่ยเขาไปดูกันนะครับเขาบอกว่าให้คุณสังเกตสินะครับว่าที่รัฐบาลจีนเนี่ยเข้าไปจัดการกำกับดูแลนะครับจัดระเบียบเนี่ยมันล้วนแต่เป็นภาคเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่า Soft Tech นะครับ Soft Tech เนี่ยก็ยกตัวอย่างก็คือเช่น e-commerce นะครับ เช่น โซเชียลมีเดีย เกมออนไลน์ติวเตอร์ออนไลน์นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับอีกภาคหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็น Hard Tech นะครับซึ่งก็อาจจะได้แก่เซมิคอนดักเตอร์นะครับภาคไบโอเทค ภาครถยนต์ไร้คนขับนะครับเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์นะครับ ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่รัฐบาลจีนเข้าไปจัดการเนี่ยนะครับในปีที่แล้วเนี่ยทั้งอาลีบาบาทั้ง Tencent ทั้งตีตี้ ที่เป็นแอปแพลตฟอร์มเรียกรถนะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีแพลตฟอร์ม มันเป็นโซเชียลมีเดียนะครับมันเป็นเรื่องอีคอมเมิร์ซ มันเป็นเกมออนไลน์นะครับติวเตอร์ออนไลน์แต่ว่าเขาไม่ได้แตะภาค hard tech เลย นะครับก็เลยมีหลายคนที่ตั้งข้อสังเกตไว้อย่างน่าสนใจนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการส่งสัญญาณว่าไม่ใช่ว่ารัฐบาลจีนเนี่ยไม่สนใจเทคโนโลยี หรือว่าไม่สนใจจะสนับสนุน Big Tech แล้วเพียงแต่ว่าเขาไม่สนใจ Soft Tech เขามาสนใจ Hard Tech แทนนะครับ
อะไรเป็นตัวบอกคะว่าเขากำลังสนับสนุนด้านนี้เขาใช้โมเดลต้นแบบจากไหนคะอาจารย์
ครับจริงๆแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับคุณทีน่ามีรายงาน ทั้งที่ใน Bloomberg นะครับแล้วก็ใน Wall Street Journal พูดถึงสถิติที่มีรายงานออกมานะครับเป็นสถิติเม็ดเงินลงทุนของ Venture Capital ในภาคเทคโนโลยีของจีนในปี
ค่ะ
2021 ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราบอกเป็นปีจัดการเทคใช่ไหมครับ
อืม
แต่เขาว่าปรากฏว่าเม็ดเงินลงทุนเนี่ยที่ไหลเข้าไปในภาคเทคโนโลยีนะครับผ่าน Venture Capital ที่สนับสนุนสตาร์ทอัพ ใหม่ๆเนี่ย มูลค่าสูงถึง 130,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับคุณทีน่าซึ่งสูงขึ้นจากปี 2020 เนี่ยถึง 50% นะครับแล้วก็เรียกว่าสูงที่สุดในประวัติศาสตร์จีน เพียงแต่ว่าเม็ดเงินเนี้ยคุณทีน่าครับมันไม่ไหลเข้าไปใน soft tech แล้วอะมันไหลเข้าไปในเซมิคอนดักเตอร์นะครับ
ค่ะ อืม
ปรากฏว่าเม็ดเงินที่ไหลเข้าไปในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ของจีนเนี่ยนะครับสูงถึง 8,800 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งสูงกว่าเม็ดเงินใน Venture Capital ในภาคอุตสาหกรรมเดียวกันของสหรัฐเนี่ย 6 เท่าตัวนะครับ
โอ้
อีกภาคหนึ่งนะครับที่มีเงินไหลเข้าไปเยอะมากเนี่ยคือภาค Biotech ของจีน นะครับ
ค่ะ
Biotechnology นะครับเทคโนโลยีชีวภาพนะครับซึ่งไหลเข้าไปประมาณ 14,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งสูงกว่าเมื่อ 5 ปีก่อนเนี่ย 10 เท่าตัว นะครับก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราเชื่อกันนะครับว่ารัฐบาลจีนนี่สงสัยไม่เอาแล้วเทคโนโลยีแล้วก็ภาคเทคโนโลยีนี่สงสัยจะซบเซาเงินไม่ไหลเข้าไปนี่เอ๊ะไม่น่าจะใช่เงินยังไหลเข้าไปในภาคเทคโนโลยีเพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนทิศ
อืม
นะครับจาก soft tech เนี่ยเป็น hard tech ซึ่งนักวิเคราะห์อีกคนหนึ่งนะชื่อเฉินหลี่นะครับ ซึ่งค่อนข้างมีชื่อเสียงในเมืองจีนเนี่ย เขาเปรียบเทียบไว้อย่างน่าสนใจมากครับคุณทีน่าเขาบอกว่ารัฐบาลจีนเนี่ยกำลังเปลี่ยนนะครับจากเดิมที่ใช้โมเดลของสหรัฐอเมริกามาใช้โมเดลของเยอรมนี
อืม
โมเดลของเยอรมนีเนี่ยให้ความสนใจนะครับกับภาคอุตสาหกรรมการผลิตกับ Hard Tech กับ Deep Tech ขณะที่โมเดลของสหรัฐเนี่ยหัวใจของเศรษฐกิจเนี่ยมันอยู่ใน สองภาคหลักๆนะครับก็คือ Silicon Valley ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเรื่อง Soft Tech กับ Wall Street ซึ่งเป็นเรื่องของภาคการเงิน ในส่วนของ Silicon Valley ในสหรัฐเนี่ยคุณทีน่าก็คงคุ้นเคยนะครับ Facebook Twitter Amazon
อืม
ซึ่งล้วนแต่เป็น เทคโนโลยีแพลตฟอร์มที่เป็นโซเชียลมีเดียนะครับที่เป็นเรื่องของอีคอมเมิร์ซนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องอะไรนะครับกับอุตสาหกรรมการผลิต กับชิ้นส่วนกับ hard tech จริงๆนะครับซึ่งตรงนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นทิศทางใหม่ของรัฐบาลจีนครับที่จะเปลี่ยนจากโมเดลของสหรัฐมาเป็นโมเดลเยอรมนีครับ
อืมเขาเห็นอะไรคะทำไมเขาถึงคิดว่าโมเดลของเยอรมนีเนี่ยมันน่าจะทำให้เกิดการเติบโตอย่างยั่งยืนมากกว่าสำหรับทิศทางของเศรษฐกิจจีนหลังจากนี้เขาก็เลยเลือกที่จะหันมาสนับสนุนแล้วก็เม็ดเงินที่ใส่เข้ามาใน Hard Tech ปีนี้มันถึงเยอะมากขนาดนี้
คือมีคนบอกว่ารัฐบาลจีนตอนนี้นะครับจะสนับสนุนธุรกิจที่จะมีส่วนช่วยในการสร้างความแข็งแกร่งให้กับประเทศ
ค่ะ
หรือว่าตอบโจทย์ยุทธศาสตร์นะครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่า ตอนนี้มันมี2ธุรกิจเดิมที่เดิมมันโตโอ้โหรุ่งเรืองมากแต่ว่าดูจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์ยุทธศาสตร์หรือตอบโจทย์ความแข็งแกร่งจริงๆของประเทศนะครับ
อืม
อันนึงเนี่ยก็คือภาคอสังหาริมทรัพย์นะครับซึ่งอันนั้นก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับคุณทีน่า
อา
ซึ่งเขาบอกว่ามันตอนนี้มันทำให้โอ้โหคนเนี่ยไม่สามารถที่จะซื้อบ้านได้แล้วนะเพราะว่าราคามันพุ่งไม่หยุดนะครับมันไม่ได้ตอบโจทย์อะไรของประเทศ มากมากแต่แบบว่าบริษัทอสังหาริมทรัพย์เนี่ยรวยเอารวยเอา นะครับเช่นเดียวกันกับเทคโนโลยีแพลตฟอร์มนะครับพอแพลตฟอร์มมันใหญ่เนี่ยสุดท้ายเนี่ยนะครับมันไม่ได้สร้างประสิทธิภาพใหม่ให้กับระบบเศรษฐกิจแต่ว่ามันได้รายได้ใช่ไหมครับมาจากการผูกขาดการเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มนะครับซึ่ง
ค่ะ อืม
มันก็ไม่ได้สร้างหรือเกี่ยวข้องอะไรเลยกับการที่จะทำให้จีนเนี่ย สู้ได้ในสงครามเทคโนโลยีสู้ได้เวลาที่สหรัฐตัดแข้งตัดขาจีนไม่ให้จีนใช้เซมิคอนดักเตอร์ใช่ไหมครับเรื่องเหล่านี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยกับอีคอมเมิร์ซกับโซเชียลมีเดียกับเกมออนไลน์นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เขาก็เลยบอกว่าจุดเน้นของรัฐบาลจีนเนี่ยมันเน้นธุรกิจภาคเทคโนโลยีที่จะเกี่ยวข้องนะครับกับยุทธศาสตร์ระยะยาวแล้วก็ความแข็งแกร่งของประเทศซึ่งเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่ soft tech แล้ว มันจะต้องเป็นภาค
อืม
hard tech นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเซมิคอนดักเตอร์ เรื่องของรถยนต์ EV รถยนต์ไร้คนขับนะครับเรื่องเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือภาคไบโอเทค ซึ่ง ภาคเหล่านี้ได้รับเงินสนับสนุนเยอะมากนะครับ
อืมอยากให้อาจารย์อาร์มขยายความนิดนึง Hard Tech เราเห็นภาพแล้วก็คือพวกอุปกรณ์เซมิคอนดักเตอร์ทั้งหลายใช่ไหมคะธุรกิจไบโอเทคโนโลยีทั้งหลายเนี้ยมันเป็นสิ่งที่จับต้องได้แล้วก็เป็นเรื่องของนวัตกรรมที่มันจะเอาไปต่อยอดได้จริง Deep Tech อีกฝั่งนึงหลายคนก็บอกเหมือนกันจริงๆอาจารย์อาร์มก็เป็นหนึ่งคนที่เคยประเมินไว้ว่าจีนเนี่ยจริงๆเรื่องของ Deep Tech อาจจะยังสู้ฝั่งอเมริกาไม่ได้ด้วยซ้ำแต่ว่ารอบนี้ที่จีนบอกว่าจีนจะใส่เงินลงมามากขึ้นจะสนับสนุนมากขึ้นอาจารย์อาร์มมองว่ามันมีโอกาสมากน้อยขนาดไหนตอนนี้สิ่งที่จีนกำลังเตรียมตัวอยู่มันจะพร้อมให้จีนขึ้นมาสู้กับเบอร์ใหญ่อย่างฝั่งอเมริกาได้จริงขนาดไหนคะกับการเปลี่ยนเกมครั้งนี้
คือถ้าเกิดว่าเราไปดูแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับ 5 ปีใหม่ของจีนนะครับ อันหนึ่งที่เป็นข้อสังเกตที่ชัดเจนเลยคุณ ทีน่าก็คือว่าเขาไม่มีแล้วนะที่ว่าบอกว่าเขาจะส่งเสริม ภาคอีคอมเมิร์ซหรือว่าจะส่งเสริมเศรษฐกิจ ดิจิทัลแบบเดิมๆนะครับแต่เขาเขียนเลยว่าเขาจะส่งเสริม
อืม
Deep Tech นะครับเทคโนโลยีอวกาศเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เทคโนโลยีควอนตัมนะครับ
อืม
ของเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่มันเป็นเทคโนโลยีรากฐาน ใช่ไหมครับที่มีโอกาสที่มันจะเปลี่ยนแล้วก็ปฏิวัตินวัตกรรมยุคใหม่ พูดง่ายๆอีกอย่างหนึ่งครับก็คือเปลี่ยนจากการส่งเสริมเทคโนโลยีประยุกต์ นะครับมาเป็นการส่งเสริมเทคโนโลยีพื้นฐาน เทคโนโลยีรากฐานแทนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าในมุมของคำอธิบายของรัฐบาลจีนนะครับ เขาก็จะบอกว่าตอนนี้จริงๆแล้วมันเป็นการส่งสัญญาณ ในการที่ต้องการให้ทรัพยากรนะครับทั้งทรัพยากรเงินทุนที่เมื่อกี้เราคุยกันแล้วเงินของ Venture Capital เนี่ยมันไม่ไหลเข้าไปทำ e-commerce มันไม่ไหลเข้าไปทำแพลตฟอร์มเรียกรถนะครับมันไม่ไหลเข้าไปทำโซเชียลมีเดียแล้วมันไหลเข้าไปในสตาร์ทอัพที่เกี่ยวข้องกับเซมิคอนดักเตอร์สตาร์ทอัพที่เกี่ยวข้องกับไบโอเทคนะครับสตาร์ทอัพที่เกี่ยวข้องกับควอนตัมเทคโนโลยี แต่ว่ามันไม่ใช่แค่เม็ดเงินนะครับคุณทีน่าอีกอันนึงที่กำลังไหลไปใน
อืม
Hard Tech แล้วก็ Deep Tech เนี่ยก็คือทรัพยากรมนุษย์ครับ
อืม
ก็คือว่าเขามี การสำรวจนะครับพบว่าทั้งนักศึกษาจบใหม่ที่เรียนมาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี แล้วก็ทั้งคนที่ย้ายงานนะครับในบริษัทเทคโนโลยีจีนเนี่ย มักมีแนวโน้มนะครับที่จะย้ายนะครับจากภาค Soft Tech เนี่ยไปภาค Hard Tech ที่ตอนนี้กำลังร้อนแรงขึ้นนะครับ
อืม อืม
ทีนี้เรามองเหรียญสองด้านด้วยก็ได้นะครับคุณทีน่าว่าถ้าในหมู่ของคำวิจารณ์หรือข้อกังวล นะครับก็คือเอ๊ะแต่ว่ารัฐบาลจีนจัดการบริษัทเทค แบบนี้นะครับยังไงมันก็ไม่ดีต่อบรรยากาศหรือเปล่านะครับไม่ดีต่อการสร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์ไม่ดีต่อบรรยากาศของการมีผู้ประกอบการรุ่นใหม่หรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงหนึ่งนะครับที่เป็นความเสี่ยงของนโยบายของการกำราบ Big Tech เดิมของรัฐบาลจีนนะครับ อีกอันนึงนะครับที่ก็เป็นปัญหาก็คือ ตัว Hard Tech กับ Deep Tech เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับคุณทีน่าจะพัฒนาขึ้นมาได้
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราดูเนี่ยจริงๆแล้วปีที่แล้วเนี่ยแน่นอนที่เมื่อกี้พูดว่าเป็นปีที่เงินมันไหลเข้าไปในภาคนี้เยอะมากนะครับแต่จริงๆแล้วก็มีตัวอย่างหลายบริษัทของจีนเหมือนกันที่ล้มเหลวนะครับเงินไหลเข้าไปเยอะแต่ว่าไม่ได้เกิด Product อะไรขึ้นมาเลยนะครับ
อืม
ยกตัวอย่างบริษัทนะครับก็อย่างเช่นบริษัทชิงหัวยูนิกรุ๊ปบริษัทอู่ฮั่นหงซินเซมิคอนดักเตอร์บริษัทฉวนซินอินเทเกรเต็ดเซอร์คิตพวกนี้ก็เพิ่งล้มไปเมื่อปีที่ผ่านมานะครับก็เลยเรียกว่าอันนี้ก็เป็นส่วนที่เป็นความเสี่ยงแล้วก็ความท้าทายครับ
อืม ในมุมของนักลงทุนเองค่ะเวลาเราฟังเรื่องแบบนี้แน่นอนเวลาจีนจะพุ่งเป้า target ไปทางไหนแล้วเขาตั้งใจจะปักธงสนับสนุนอะไรเนี่ยมันก็มักจะมีกระแสที่ดีนะคะตามมาเหมือนกันโอกาสที่จะเกิดขึ้นจากการสนับสนุนรูปแบบนี้เนี่ยอาจารย์อาร์มว่ามันจะไปอยู่ตรงกลุ่มไหนธุรกิจแบบไหนยังไงบ้างคะ
คือจริงๆแล้วนะครับผมว่าในมุมนักลงทุนเนี่ยก็คือจะต้องให้ความสนใจอะครับกับภาค Hard Tech ของจีน และขณะเดียวกันนะครับคุณทีน่าผมคิดว่าต้องให้ความสนใจด้วยกับบริษัทยักษ์ใหญ่
อืม
Big Tech ของจีนเนี่ยที่จะเริ่มเปลี่ยนทิศทางเหมือนกัน ยกตัวอย่างครับ Alibaba Tencent เนี่ยเขาก็มีนะครับธุรกิจ Hard Tech ที่เขาให้เงินสนับสนุนให้เงินลงทุน ซึ่งอันเนี้ยก็จะกลายเป็นจุดเน้นใหม่ของเขานะครับบางทีเราอาจจะเห็นต่อไป
อืม
Alibaba เนี่ยอันใหญ่อาจจะไม่ใช่ e-commerce แล้วนะครับแต่ว่าเขาก็เอาที่เขาเคยได้กำไรที่เขาเป็นยักษ์ใหญ่มาเนี่ยมาลงทุนในอุตสาหกรรมใหม่ๆที่เป็น Hard Tech ที่กำลังจะเกิดขึ้นเหมือนที่เราเห็น
อืม
Facebook เนี่ยครับเปลี่ยนมาจะบุก Metaverse นะครับเพื่อความอยู่รอดเราก็จะเห็นเนี่ยครับ
ค่ะ
Big Tech ของจีนเนี่ยก็อาจจะเริ่มบุกมาในภาค Hard Tech ที่รัฐบาลจีนต้องการแล้วก็ต้องการให้เม็ดเงินต้องการให้ทรัพยากรบุคคลไหลเข้ามาในภาคเหล่านี้นะครับ รัฐบาลจีนนี่จริงๆแล้วเรื่องนี้มันเป็นเดิมพันความอยู่รอดครับคุณทีน่าเพราะว่าเขาถูกกดดันมากจากสงครามเทคโนโลยีนะครับสหรัฐบอกว่าไม่ให้ใช้แล้วนะครับเซมิคอนดักเตอร์ที่ใช้พื้นฐานเทคโนโลยีสหรัฐหรือว่าพันธมิตรของสหรัฐนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่เป็นเป้าหมายที่เรียกว่า รัฐบาลจีนต้องทำให้ได้นะครับ
อืม
แล้วก็เป็นเกมระยะยาวนะครับเพราะว่าเรื่องเหล่านี้มันไม่ได้เกิดขึ้นได้ปี2ปีครับคุณทีน่ามันต้องอาศัยการทุ่มทรัพยากรทั้งทรัพยากรเงินทุนทั้งทรัพยากรบุคคล
ค่ะ
เข้าไปและจริงๆแล้วเนี่ยนะครับประวัติศาสตร์ของการลงทุนในภาคของ Hard Tech Deep Tech เนี่ยจริงๆไม่ใช่แค่จีนหรอกครับแต่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็คือล้มเหลวมากกว่าที่จะสำเร็จ แต่ว่าขอแค่สำเร็จ
อืม
รายเดียว2รายนะครับคุณทีน่ามันอาจจะเปลี่ยนโลกได้เลยครับ
อืมโอเคน่าติดตามค่ะเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปในยุคหนึ่งที่จีนเขาอยากจะเปลี่ยนเศรษฐกิจเขาให้เป็นเศรษฐกิจดิจิทัลแล้วเขาก็สนับสนุน Soft Tech มาในระยะหนึ่งในช่วงแรกๆที่พยายามทำให้ประชาชนของเขาเข้าถึงโลกดิจิทัลมากขึ้นแล้วก็เห็นว่าโหมันเติบโตได้เร็วมากซึ่งภาพนั้นเนี่ยก็ถ้าสมมติว่าตอนนี้เขาหันหัวใหม่มาสนับสนุน Hard Tech มันก็น่าจะเป็น flow หรือภาพคล้ายๆกันไหมคะที่น่าจะเกิดขึ้นเหมือนกันที่ทำให้อาจารย์อาร์มมองว่าตอนนี้เราก็สำหรับใครที่เป็นนักลงทุนก็ต้องจับตาในมุมของการสนับสนุน Hard Tech ที่มันอาจจะเกิดเป็นคลื่นลูกใหญ่นะคะเหมือนกับการสนับสนุน Soft Tech จนทำให้เกิด Big Tech ในด้าน Soft Tech เยอะแยะมากมายในช่วงที่ผ่านมาแต่ตอนนี้มันแค่จะย้ายมาอยู่ฝั่งของ Hard Tech แล้วก็ Deep Tech มากยิ่งขึ้น เป็นแบบนั้นไหมคะอาจารย์อาร์ม
ใช่ครับสตาร์ทอัพรุ่นใหม่ๆของจีนเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาสนใจเรื่องของภาค Hard Tech กันมากนะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าเราไปอ่านเนี่ยนะครับในบทความที่ผมเล่าของทั้ง Wall Street Journal ทั้ง Bloomberg เนี่ยเขาก็ไปสัมภาษณ์นะครับ คนที่ทำสตาร์ทอัพรุ่นใหม่ของจีนที่ทำในเรื่องของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์อุตสาหกรรมไบโอเทคเนี่ย คนเหล่านี้บอกว่า5ปีที่แล้วนะครับหาเงินยากมากเลย นะครับแต่ว่าปีที่ผ่านมานี่มีแต่คนมานักลงทุนมานะครับเยี่ยมที่บริษัทนะครับบอกว่าสนใจลงทุนสนใจจะสนับสนุน นะครับเพราะว่ามันกลายเป็นเป้าหมายใหม่นะครับของรัฐบาลแล้วก็อย่างที่เรียนท่านผู้ฟังครับมันเป็นเรื่องความอยู่รอดของเขาด้วยนะครับที่อยู่ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับใหม่ว่าต้องยืนให้ได้บนลำแข้งตัวเองให้มากขึ้นในทางเทคโนโลยีครับ
อืม อืม น่าสนใจมากค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับใครที่อยากจะอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมอาจารย์อาร์มเขียนไว้ในบทความชิ้นล่าสุดนะคะ Blockdit Original สามารถเข้าไป search ในแอปพลิเคชัน Blockdit นะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อดร.อาร์มตั้งนิรันดรได้เลยนะคะ บทความล่าสุดเรื่องนี้เลยที่อาจารย์อาร์มหยิบมาเปิดประเด็นให้เราคิดต่อยอดกันนะคะ แน่นอนว่าหลังจากนี้เกมของจีนจะหันมาสนับสนุน Hard Tech Deep Tech มากยิ่งขึ้น มุมของนักลงทุนเองก็ต้องติดตามสถานการณ์แล้วก็ปรับตัวให้ทันเช่นเดียวกันแต่อย่างที่อาจารย์อาร์มทิ้งท้ายไว้เมื่อกี้ จริงๆเราไม่ใช่แค่เฉพาะบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์เซมิคอนดักเตอร์ผลิตชิปอย่างเดียว แต่ Soft Tech เดิมที่เขาเป็น Big Tech อยู่แล้ว เขาก็ต้องปรับตัวตามทางการจีนด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นบริษัทไหนที่ปรับตัวได้ทัน ก็อาจจะกลายเป็นโอกาสไม่แพ้กัน ถูกไหมคะอาจารย์อาร์มคะ
ถูกต้องเลยครับผมคิดว่าก็ต้องรีบดูการปรับตัวของ Big Tech เดิมๆของจีนด้วยครับ
วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์อาร์มมากๆนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ